เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาตีนไก่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่พินจะมาทำน้ำยาตีนไก่ น้ำยาป่านะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่ที่เราล้างเตรียมไว้นะคะ หม้อตั้งน้ำไฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้เดือดก่อน
กระชาย
กระชาย เครื่องแกงนะคะ
อันนี้เครื่องปรุงครบแล้วค่ะ อันนี้ตะไคร้ นี่กระชาย
โห กระชายสวยมากเลย ซื้อจากร้านไทยใช่ไหมคะ นี่นะคะ พริกสด พริกแห้ง หอม
ต้มมันเปื่อยแล้วเดี๋ยวก็ขึ้น
นี่ค่ะ ต้มให้เปื่อย ตีนไก่ต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา
ปั่นแล้วช้อนเดี๋ยวมาปั่น
ต้มสุกเสร็จแล้วเราก็มาปั่นเครื่องแกงกันนะคะ
เครื่องแกง
นี่นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่มากใส่เยอะแล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามา
เคี่ยวตีนไก่ให้
เคี่ยวตีนไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ
แล้วเราก็ไปช้อนขึ้น
นี่ค่ะ โขลกเนื้อปลากระป๋องนะคะ
ถ้าเราไม่มีปลาสดเราใช้ปลากระป๋องได้เลย
ไม่มีปลาสดเราใช้ปลากระป๋องนะคะ ค่ะ ปั่นเครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ ปั่นกระชายที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ นี่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ไว้กินกับแกล้มค่ะ นี่ค่ะ พริกแกงหน้าตาประมาณนี้นะคะ หอมพริกแกงมากเลยค่ะ
เงิน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เนื้อปลากระป๋องที่เราโขลกไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
คน
แล้วก็เครื่องแกงที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ตีนไก่เปื่อยมากเลยค่ะ
คนมา
หอมค่ะ
เส้นขึ้น
อันนี้เรามาลวกเส้นกันนะคะเพื่อนๆ เส้นขนมจีนเส้นเล็กน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำยาที่เราเคี่ยวจน นี่ค่ะ น้ำยาเท้าไก่ น้ำยาตีนไก่ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ หอม
ใส่ต้นหอมเข้าไปมะกรูดเลย
รสชาติพอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ ใส่แค่ชูรส 2 ช้อน แล้วก็
เครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าแล้วค่ะ ปลาร้ามันก็ออกรสชาติเค็มอยู่แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย นี่ค่ะ ขาดไม่ได้แล้วนะคะ ต้นหอมกับใบมะกรูดนะคะ เพื่อความนัวหอมค่ะ ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานสวยๆ กันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาป่าตีนไก่นะคะ ใส่ปลาร้านัวๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you, terima kasih, kamsia.